สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ทักทายกันช่วงก่อนเที่ยงนะครับ สำหรับเช้านี้ สำหรับมื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับ คิดฮอดบรรยากาศสวนน้อยข้างบ้านนะ บ่ได้ถ่ายหลายมื้อแล้วครับ เพราะว่าบ่ว่าง ติดถ่ายละครพี่น้องครับ ต้นไม้บางต้นก็รก หญ้าก็ขึ้นนะครับ บ่ได้ทำความสะอาดโดนนะ ก็เลยคิดฮอดคิดถึงพี่น้องละวะ เอา เมื่อมีโอกาสถ่ายก็ถ่าย เบิ่งต้นผักหวานกันนะครับ ตายก็หลายพี่น้องครับ มาเบิ่งครับ นะครับ เริ่มต้นด้วยผักหวาน นี่ครับ เอามาลงไว้ บ่ทันได้ทิ้ง นั่นอยู่ ยอดเพิ่นอยู่ หักใจยากเนาะ ผักหวานหลังบ้าน นี่ มันจั่งใดล่ะพี่น้อง โอ้ เอาหัวมันออก บ่คือดอกพี่น้องเอ้ย หก รกรุงรัง อันนี้ก็สิได้ออกอีหลีแล้วครับนี่ นี่ครับ บ่เป็นลูกเลย บ่สู้ บ่สู้ ใจออกก่อน อันนี้บักแป๊บ แป๊บสุกแก่แล้ว เอาไว้ถัด เอาพันธุ์มันครับ ผักหวาน ตะพุ่นแล้วครับ ผักหวานนี่ นี่ครับ ป่งแล้วครับ นี่ อันนี้คือต้นผักหวานที่เฮาเอามาเพาะไว้นะครับ ขึ้นแล้ว เห็นบ่พี่น้อง นี่ ซุมนี้ก็กำลังป่ง นี่ อันนี้ต้นคูนขึ้นอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ เมื่อวานสิว่าขึ้นมาขึ้นทีหลัง <laughs> พอดีมีพี่เลี้ยงเนาะ ได้แล้วเด้อครับ ผักหวาน ได้ต้นหนึ่งแล้ว อันนี้กำลังสิแทง แต่บ่มีหยังหลายครับ สำหรับเช้านี้นะครับ ไปเบิ่งผักบุ้ง ผักบุ้งในโอ่ง เจ็บ นี่ ผักบุ้งในโอ่ง นี่คือน้ำฝนพี่น้องเอ้ย บ่ได้เด็ดกินเลย พี่น้องครับ แยกเพิ่นนั่น มีลูกแล้ว ได้สามกอสามต้นแล้ว สำหรับ ว่านหางจระเข้นะครับ หนึ่ง สอง สาม บ่ได้แยกเอาไว้นะครับ สิแยกเอาไว้อยู่พี่น้องครับ ว่านหางจระเข้ยักษ์นะครับ ใหญ่พี่น้องครับ บอกเลยว่าใหญ่อีหลีนะ ต้นนี้ก็ใหญ่คัก ท่วมหัวแล้ว บักถั่ว เออ เล่มไปตำกันนะ อยู่ซื่อๆ แก่เบิดแล้ว บักถั่วเฒ่า <laughs> เอา ก็ได้กินอยู่เด้ล่ะเนาะ อันนี้พี่น้อง ว่าสิตายมันก็ถืกฝนมันก็บ่ตายง่าย มันก็ได้กินเรื่อยๆ อยู่ นี่พี่น้องครับ เอา เป็นดอกอีกแล้ว โอ้ย โอ้ กินไปเรื่อยๆ ตัวนี้ ได้ตำอยู่นี่ เป็นดอกอีกแล้วพี่น้องครับ เป็นดอกอีกแล้ว โอ้ย เบิ่งๆ พี่น้องครับ บ่ได้เห็นหลายมื้อแล้ว โอ้ มันก็ให้ผลิตผลเฮาอยู่เด้ล่ะเนาะ พุ้นน่ะ สิได้ตำอีหลีตัวนี้นะ โอ้ นั่นน่ะ น่ะ ฝักใหญ่ฝักอวบ นี่ครับผม เอาละพี่น้อง เก็บบักถั่วตำมานี่เฮา เก็บบักถั่วไปตำ มื้อนี้ก็มีถ่ายละครอยู่อยุธยานะครับ ไปถ่ายอยู่อยุธยา ในละครเรื่องเพลงรักเจ้าพระยานะครับ ช่วงบ่าย 2 นะครับ เพิ่นนัด มื้อนี้มีอยู่สองฉาก แต่ว่าเป็นฉากบู๊ สิบู๊นำเพิ่นได้ส่ำใดดอก <laughs> แต่ก็เฮ็ดเต็มที่แล้วครับ นี่ เอาจนว่าผ่านพู้นละเนาะ เอาละครับพี่น้อง นี่เด้อ ถั่ว นี่สิได้ตำอยู่ตัวนี้แหม โอ้ย เอา ต้นแคก็ใหญ่แล้วครับ ท่วมหัวแล้ว มุมเก่านี่แหละครับ เบิ่งความเคลื่อนไหวบักถั่วพร้าครับ บัดนี้เอาถั่วได้ตำละ จักหน่อยจั่งไปเล็มใหม่ <laughs> โอ้ย แมง นี่ครับ ถั่วพร้าออกดอกแล้ว บ่ทันได้เป็นฝัก ใช้เวลาโดนเติบอยู่ หลายมื้อแล้วนะครับ สำหรับถั่วพร้า ถั่วพร้า รู้สึกว่าแมลงจะมาเจาะ เพลี้ยลงวะพี่น้อง หกเบิดแล้วครับ บ่ได้ตัดพุ้นน่ะ เอ้ย หญ้าขึ้น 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 เก็บบักถั่วไปตำ อันนี้ก็ถั่วฝักยาวเลยนี่ นั่นน่ะ มันก็ขึ้นอีกอยู่เด้นี่ ได้ตำอยู่ตัวนี้บักถั่วไหม โอ้ บักแตงเป็นหมากวะนี่ เบิ่งบักแตงครับพี่น้องครับ บักแตง บักแตง มันคือบ่ใหญ่ โอ้ย หน่วยๆ เบิ่งบักแตง เบิ่งบักแตง สิเป็น สิได้กินบ่เนี่ย สิใหญ่บ่เนาะ โอ้ย มีแต่บักแตงน้อย หรือมันเป็นหมากใหญ่อยู่ตังในก็บ่จัก รอลุ้นบักแตงน้อย โอ้ นะครับ อันกำลังสิเป็น ฮกเบิดเลยบักเขือ เอาละครับ บ่มีหยังอัปเดตแล้วเช้านี้นะครับ ฮกหลาย สิได้หลกหญ้าถิ่มแล้ว พอดีหญ้าเป็นปุ๋ยเนาะ จะได้ปรับปรุงใหม่แล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามนะครับเนาะ นะครับ คลิปหน้าเบิ่งกันใหม่ครับ ฝากความคิดฮอดคิดถึงครับ เก็บรถเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปมาได้ตำอยู่เด้อ นี่เด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ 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 อวบๆ เลย ไปถืกฝน เนี่ย ปึ๊บ สุดยอด สุดยอด มาเลยครับพี่น้องเด้อ กินตำบักถั่วกันเด้อ เป็นดอกขึ้นอีกเสย ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เอาจนมันเบิดพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ปลูกเที่ยวนี้ก็ได้ ถือว่าคุ้มอยู่ คุ้มอยู่ เที่ยวหน้าเอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิปลูกหยังดีเท่านั้นล่ะบัดนี้ เอาละครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อ ปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับ บ๊ายบาย เช้านี้ครับ ไปนำกัน ไปถ่ายละครนำกันนะครับ พุ้นละอยุธยาครับ มื้อนี้ครับ ถ้าเห็นหยังดีๆ ก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ส่วนมากคลิปของผมก็เป็นชีวิตประจำวันนี่แหละพี่น้องครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย